โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผม BillRock_Forever อีกแล้วนะ วันนี้ก็มาอยู่กันใน Stardew Valley อี พี ที่สิบแปดนะฮะ อี พี สิบแปดนี่คือข้ามข้ามมาหนึ่งวันนะจากวันอังคาร เพราะว่าไฟดับ กลายเป็นอัดอัดคลิปไปเนี่ยจบหายเลยหายหมดเลย โอเคเนาะถ้าเป็นโน้ตบุ๊กผมไม่ว่านะถ้าเป็นคอมอย่างเงี้ยจบเลยอ่ะขออภัยด้วยนะ part ที่แล้วผมก็ขอเล่าฟังก่อนเนาะว่าผมได้ไปลงเหมืองไว้ เสร็จแล้ว การลงเหมืองครั้งนั้นอะ เอช พี หมด โดน monster ตบ โอเคไหมโดนตบไม่พอโอ้โห เรียบร้อยเลย โกรอะไรหายหมดเลยครับ ผมบอกเลย เนี่ยโกเหลือเนี่ย เหลือพวกนี้กลับมาเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าโอ้พูดไปแล้วก็เซ็งนะฮะ อย่า อย่าไปเครียดเลย มาถึงผมนะ โอเค หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วก็ไป ที่จำได้ก็คือวันนี้เป็นวันเกิดมารุนะ พรุ่งนี้เป็นงานเทศกาล เห็นเทศมนตรีบอกว่าจะต้องเอาของอะไรไปสักชิ้นอะประมาณนั้นแหละ เอาของอะไรไปสักชิ้นงั้นเหรอ น่าจะต้องเป็นพริกอะเนาะใช่ปะพริก แล้วก็ผลไม้แล้วกัน เอาไปเผื่อนะ ผมก็ไม่รู้ว่าต้องเอาอะไรไปบ้างนะ ไปหามารุก่อน แล้วก็เอาดอกไม้ไปให้ สวัสดีครับ ออกมายังเนี่ยมารุอะโอ้ยทำอะไรอยู่น่ะ รอสิบโมงก็ได้ ไม่ต้องห่วงว่าอย่างผมอะรอได้ เฮ้ย มีห้องใต้ดินด้วยนะ ห้องมารุอะเฮ้ย อีกสิบนาที ผมว่าเธอจะเดินออกมานะ ถ้าเธอไม่เดินออกมา ผมก็จะเดินออกไป โอเคหวัดดีจ้า อืมวันนี้เป็นวันเกิดของเธอ เสร็จแล้วไปดูปะการังก่อนนะ โอเคไหม ถ้าเจอปะการังก็ดีนะฮะ จะได้มาขายได้ แต่ถ้าไม่เจอก็จบ เดี๋ยวพาไปดูบอร์ดของนั่นเลย ร้านปีเอเอ้ย ไม่ได้มีดอกไม้มาให้เลยอ่ะ เนี่ยเทศกาลไม่มีดอกไม้มาให้อะครับ เอานี้ไปกินแล้วกัน เบอร์รี่ว่าจะ สิบเอ็ดโมงใช่ไหม ไปดูปะการังก่อนนะ โอ้ยดาวทองด้วยประเด็นก็ดี มีอันเดียวเองโหเป็นไรครับ อันเดียวก็ขายได้ ตั้งแปดสิบบาทนี่ เดี๋ยวเตรียมของรอพรุ่งนี้เลยดีกว่า สิบเอ็ดโมงครึ่งเลยใช่ไหม อยากไปลงเหมืองนะแต่ว่า เพิ่งของหายไปอ่ะ อย่าดันทุลังเลยดีกว่า เดี๋ยวของหายหมดนี่ผมบอกเลยไม่เหลือ จะไม่เหลืออะไร แม้แต่ดาบคุณก็จะไม่เหลือ อยากร้องไห้จริงๆเลย อืม เปลือกหอยสีรุ้ง น่าจะไปบริจาคทางหอสมุดได้เนาะ จะไม่ได้นะ เอ้ยเอ้ย สี่สิบ เอานี่ไป นี่ไปแล้วก็นี่ไปขาย พร้อมปะการังโอเค เสร็จแล้วนะฮะเอานี่เก็บ ทอชนี่เอาไว้ติดตัวไปถูกละ วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำอ่ะก็มา นี่เลยดีกว่า ขยายพื้นที่ก่อน ก็จะไม่ค่อยมีอะไรนะเพราะว่า เอาไงดีล่ะ ไปตกปลาก็เท่านั้น เดี๋ยวรอเทศกาลพรุ่งนี้เลยแล้วกัน เทศกาลมาปุ๊บจบเลยครับ โอเคเลยแหละเทศกาลมา เอ้ยขวางขัดขวาง เดี๋ยวเอาพวกขวานพวก จอบไปอัพก่อนเนาะ ถูกปะ เดี๋ยวไปอัพเป็น copper ต้นไม้นี่มาขวางเหรอ โถ่เอ้ยกดผิด หมับหมับไม่เหลือโอเค เก็บให้หมดนะเก็บให้หมดอย่าให้เหลือ เหลือต้นไม้ให้น้องหมาบ้างโอเคไหม ก็แถวๆเนี้ยเหลือไว้ น้องหมาวิ่งเล่นแล้วกัน ขึ้นมาทำเพื่อ แถวนี้ผมจะให้โล่งให้หมดเลยนะ เดี๋ยวจะลองวางสปริงเกอร์ไว้ ครับสปริงเกอร์ เดี๋ยวจะโอเคใช่ไหม เอ๊ะ สปริงเกอร์ สักหกแล้วกัน เดี๋ยวจะเลี้ยงให้มันดีๆหน่อยเนาะ ดีๆในที่นี้ก็คือประมาณว่าเอาลงมาก่อน ให้มีทางเดินใช่ไหม ก็ประมาณเอามาอยู่ตรงนี้ ใจจริงอยากให้มันติดไง เนี่ย อย่าง อย่างเช่น เอาไว้ตรงเนี้ย เออ สลับฟันปลาอะไรเนี่ย ผมอยากได้อย่างนั้นไง แต่ตอนนี้ผมวางมั่วเลยเนี่ย ก็ไม่รู้ทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเนาะ นี่สมมติไปอย่างนี้ใช่ไหม ขุดไว้ก่อนเลย โอเค จะได้จำไว้ สลับฟันปลา ปึ๊บปึ๊บ สมมติ ปึ๊บ นี่ใช่ไหม โอเค เสร็จแล้วก็ อันนี้มาวาง ตรงนี้ มันไม่ได้สลับฟันปลาหรือมั้งอย่างนี้นะ <laughs> วางมั่วๆเลย เจออย่างเงี้ย เฮ้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย my god กดผิด เอาทอชไปวางก็ได้อยู่จริงอะโถ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย นี่ กดผิดอีกประเด็น เสร็จแล้วฮะ ก็เอามาวางนี่ใช่ไหม ไม่ได้ไม่ได้ ตรงนี้ มันก็จะกินตรงนี้ไปใช่ไหม เราเอาลงมาเลยดีกว่า ก็คือตรงนี้ ปึ๊บ ขุดไว้ ขุดไว้ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ เสร็จแล้วใช่ไหม ตรงนี้ อืม พื้นที่ที่ดีเลยแหละ ปึ๊บ โถ โอเค ต้องดูนะครับว่ามันวางกันยังไงนะ เสร็จแล้วอันนี้มาวางอันนี้ ไม่ได้ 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 ก็ต้องเอาวางตรงนี้ ถูกไหม ให้มันเรียง ปึ๊บ เสร็จแล้ว ปึ๊บ เออ ร้านพี่แอร์ปิดไปแล้ว วันนี้วันพุธลืมไป อีกอันนึง ก็คือตรงนี้ โอเค ขุดไปเลย โอ้ย สิบห้า สิบสาม ปึ๊บ โอเค แล้วนี้ก็ดีเท่าไหร่ เอาดินมาถมได้ไหม เดี๋ยวผมลองนะ ลองให้เฉย ถมได้ไหม ไม่ได้นะ โอเค ไม่เป็นไร อะไรเนี่ย แค่จัดเรียงแค่นี้ รอไปสมุดเลย เอาเจ้า copper กับนี่มา ล้อมกันแล้วกัน พรุ่งนี้นะเทศกาลละ เอาแบบบึ้มๆอาจารย์มาสิ เทศกาลอะ ร้อยกว่าบาท สองร้อยสี่สิบ โอเค มีตังไปงานอยู่ เพราะเราตังเรามีสองพันนะ วันนี้ใช่ไหม โอเค สปริงเกอร์ก็รดน้ำ อุ้ย พอดีเลยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเก็บแล้วกัน เพราะอะไรคุณก็จะเจอรู้นะ <laughs> มีสปริงเกอร์ก็ดีนะ จะได้ไม่ต้องแบบเสียเวลา เอา แล้วฉัน ขุดไปแล้ว แล้วฉันลืมอะไรอีกแล้วเนี่ย หมับ เรียบร้อยเลย ล่องล่อง ปึ๊บปึ๊บ ผมจัดเรียงให้สวยกว่านี้แน่ ไม่ต้องห่วง ผมบอกเลย น้องหมา เฮ้ย เอาไปขายได้อยู่นะ ประเด็นน่ะ อุ้ย มีร่อนท้องด้วยประเด็น โว้ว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  มีร่อนนี่มันขายได้ขนาดนี้เลยท่านผู้ชม โอ้ย อะไรกัน ปลูกเมลอน บอกเลย ปลูกเมลอน เชื่อผม รวย รวยแน่นอน เดี๋ยวไปดูก่อนนะว่า พี แอร์ เปิดหรือเปล่านะ ถ้า พี แอร์ เปิดผมจะเอาเมลอนมาปลูกก่อน เห็นบอกงานเริ่มแต่เก้าโมงใช่ไหม ไม่รู้เปิดหรือเปล่านะ เป็นเทศกาลอะ สวัสดีไอ้หนุ่ม พอฉันพูดด้วยดีๆแต่แกพูดด้วยฉันไม่ดีเลย ฉันน่าเสียใจมากเลยนะ ห้าสิบ คุยถังขยะรอ ถังขยะรอแล้วก็ เอา วันนี้ปิด ท่านผู้ชม วันนี้ร้านปีแอร์ปิดเออช่างมัน เพิ่งวันที่เท่าไหร่เอง เอาเมลอนมาปลูกซะ เพราะมียาช่วยเร่งโตถูกปะ ทำอะไรอะ ทำอะไรต่อ ฟาร์มถึงไหนแล้วดูเหมือนฤดูนี้จะทำให้เธอยุ่งมากเลยนะ ก็ใช่แล้วไงครับ เราจะเทศกาลนี้ขึ้นมาทุกปีเพื่อให้ทุกท่านอ๋อเพื่อให้ท่านผู้ว่าลิ้มลองของทุกอย่างในหมู่บ้านของเรามาหามาได้ ไม่รู้หรอกนะว่าอะไรอ่ะ สวัสดีลุง ค่อยๆหมุนช้าๆไปเรื่อยๆนี่แหละเคล็ดลับแห่งการย่างเนื้อที่อร่อย <laughs> อร่อย แล้ว สวัสดีครับ เติมน้ำหอมใส่ซุปปีนบันไดด้านโน้นแล้วก็โยนลงมาเลยจ้ะ อ๋อ ไม่รู้อะใส่ไปละเต้นสนุกเลยนะเป็นไงบ้าง อ้าว ยิงเฉย ทักสาวๆครับอยากเต้นนะแต่ไม่อยากให้เหงื่อออกเลย สวัสดีลุง รู้ชลานี่ ผู้ว่าการรัฐจะมาเยี่ยมทุกปี คือนำบางอย่างมาทำเป็นซุปอาหารและเพิ่มมันลงไปในซุป สวัสดีครับ ช่างเป็นงานที่อบอุ่นจริงๆ สนุกทุกครั้งที่มาเยือน Stardew Valley ครับ ฉันต้องไปคุยกับภรรยาเรื่องซื้อบ้านพักตากอากาศที่นี่สักหน่อยแล้วอ๋อ ไม่รู้อะผมไม่รู้อะ งานมีอะไรบ้าง เอาละทุกคนครับตอนนี้ก็เป็นอีกครั้งสำหรับกิจกรรมปรุงซุปนี้หวังว่าทุกคนจะใส่ของดีมีคุณภาพลงไปในหม้อนะเราไม่อยากให้ท่านผู้ว่าเสียใจที่มาหมู่บ้านนี้อาจัดไป เยี่ยมเออท่านครับ เชิญให้เกียรติชิมซุปนี้ได้ไหมครับ แน่นอน ฉันรอมาเกือบปีเลยล่ะ เฮ้ย หืม ฮะ นี่เป็นซุปที่น่ารื่นรมมาก ของจากหุบเขานี้ไม่เคยทำให้ฉันผิดหวัง โว้วโว้วโว้ว ชิมสิ อืม อร่อย คุณทำได้ดีทีเดียว เอาละใครอยากได้ซุปนี้บ้าง เฮ้การพัฒงาน เทศกาลเป็นไปได้ด้วยดี โชคดีที่เราเอาของอร่อยไปใส่ซุปมา โอเค ได้เวลากลับบ้านแล้วล่ะ หัวใจขึ้นสาม มารุสอง แต่ละคนนี่หัวใจไม่ขึ้นเลยอ่ะ โอ้ เทศกาลที่ดี โอเค หลับก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปเอา ของลูอิสมาด้วยดีกว่า เอาลืมเอาเมลอนไปขายครับท่านผู้ชม สวยแล้ว ลืมเอาเมลอนไปขาย สองพันห้า โอเคแล้วผม part นี้ก็จบไปอีก part นึงแล้วครับสำหรับ Stardew Valley อี พี สิบแปด นะ โอ้โห มีเทศกาลด้วย ก็ถือว่าดีเลยนะ สนุกสุขสบาย รื่นรม สำหรับใครชอบก็ฝากกด Like กด Share กด Subscribe ไปด้วยนะครับผม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะ โอเคไหม part หน้านี้ก็จะเอาเมลอนมาปลูกใหม่เนาะ โอเค ทำเงินได้ดีเลยแหละ โอเค ไปเด้อ บ๊ายบาย